อันนี้กำลังจะทำอะไรกันครับกำลังจะทำอะไรครับ
วันนี้นะครับเราจะทำการรับน้องครับ
อ๋อ
วันนี้เราก็จะให้ให้ไปให้วิ่งวิ่งวิ่งรับแบบง่ายๆอ่ะ แต่ว่ามันจะไม่ง่ายครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแก้ปมเชือกครับให้มันให้มันวิ่ง
ให้มันลอยไป
วิ่งออกไป
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายไม่เหมาะสมกับผู้ที่เสพกัญชาและยาเสพติดเยาวชนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรชวนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาดูด้วย แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเข้าใจนะวัยรุ่นไป
โอเคครับก็ครับสวัสดีสวีเดท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพวกผมเช่นเคยครับผมซาโจ้โบโจครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม นี่นะครับมากับทีมงานครับผม เพิ่งมาถึงนะครับ อ่ะสวัสดีครับ นี่นี่ ยุ้ยนะครับอาวันเอ็ม
เดี๋ยวเราดู
นี่แบงค์บีเค โอ้มาสงกรานต์เหรอแบงค์ พี่กินสวัสดีครับ ครับเกมนะครับลองเกมโอ้โหนี่กำลังทำอะไรกันครับผม
จับจับจับตา
อ๋ออันนี้สวัสดีครับผม
ครับผมผมน้องน้องจื้อนะครับอ่าน้องจื้อเด็กใหม่นะครับผมอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับผมบ้านอยู่บ้านกอกนะครับผมเป็นเจ้าของหอนะครับผมแล้วก็ครับเอ็มพันแปดนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
อันนี้ เออ ครับผมอ๋ออันนี้เป็นคารวะฮ่องเต้นะครับ สวัสดีครับอันนี้น้องซีนนะครับผมมาครบเลย
เอาเข้าจุดสตาร์ทครับมา
อันนี้กำลังจะทำอะไรกันครับกำลังจะทำอะไรครับ
วันนี้นะครับเราจะทำการรับน้องครับ
อ๋อ
วันนี้เราก็จะให้ให้ไปให้วิ่งวิ่งวิ่งรับแบบง่ายๆอ่ะ แต่ว่ามันจะไม่ง่ายครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแก้ปมเชือกครับให้มันให้มันวิ่ง
ให้มันลอยไป
วิ่งออกไปให้มันลอยออกไป
เออ
เดี๋ยวเรากลับไปหนึ่งเดี๋ยวผมรอทีมงานก่อน
แล้ว ทีมงานเรานะครับก็ฉีดวัคซีนกันทุกคนแล้วนะครับผมป้องกันกัน ทุกคนนะครับผม
ไปแล้วครับทุกคนครับ พร้อมไหม พร้อมนะดูสัญญาณนะเอาเอาจับสองคนสุดท้ายนะ จับสองคนสุดท้าย เฮ้ย ไปแล้วไปไหมโอเคพร้อมยังอ่ะไม่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ เอาพร้อมยังหนึ่ง
อันนี้อันนี้พร้อมยัง
สอง
พร้อมยังเนี่ย
พร้อมแล้ว
ไม่อันนั้นอ่ะพร้อมยัง พร้อมแล้วใช่ไหม
หนึ่งสองสามเอาวิ่งเร็ว อะไรอ่ะโอ้มานี่เลย นี่เลย ชื่ออะไรนะชื่อเต้ยครับชื่อเต้ยครับ
มันกันน้ำได้เหรอ
โอเคครับตบมือหน่อย
กันน้ำได้
แหนมเอาทำอะไรดีสองคนนี้
เราเริ่มใหม่แล้วหลุดโค้งว่ะเบรกแตกเลย
เอาให้แก้ให้แก้มือใหม่เอาให้แก้มือใหม่
ลองสนามตอนแรกอะ
เอาอีกรอบนึง รอบนึงหนึ่งสองสามไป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  อ้าวโอเคครับผมเราก็ได้ผู้ชนะไปแล้ว อันนี้เราจะ อันนี้เราจะลงโทษคนแพ้นะครับเดี๋ยวคนแพ้เนี่ยให้ทำอะไรดีโอเคก็เดี๋ยวรับน้องแค่นี้พอเบาๆอันนี้ขำๆโอเคก็เอาตบมือตบมือตบมือ
สุดยอดครับสุดยอด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะลงโทษอะไรเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้า อ่ะ
<laughs>
อันนี้ อันนี้คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นไอเอาเสื้อชูชีพมาสามตัว
โหตากล้องเรามาแล้วนะครับบิวไก่ซิ่งออจิระ อันนี้สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ พี่กู๊ดบอกว่าจะให้คานเอาแต่เราก็มีทีมงาน save นะครับ staff save อยู่ใกล้ๆนะครับผม
ฟังนะพอตกน้ำปุ๊บไม่ต้องทำอะไร แค่กางแขนออกเงยหน้าขึ้นอยู่อย่างนี้เลยแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดเรายิ่งตะกายอ่ะเราจะยิ่งจมเพราะไอเนี่ยมันมันลอยอยู่แล้ว อ่าแล้วเดี๋ยวพอลอยอย่างนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมีคนไปดึงโอเคนะ โอเคครับเอาพร้อมยังพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเอา
ไปงานงานแข่งกัน โอ้
อันนี้คนที่หนึ่งอันนี้คนที่สอง
เออ
แล้วผม แม่งมีคลิปอยู่ในจังหวะที่แม่งแบบเซิร์งดักกันเนี่ยต่อไปให้สองคนนี้แข่งกันแล้วเราจะเอาคนเอาคนสุดท้ายโอเคเอาไปอีกรอบหนึ่งคันเหมือนกันคันเหมือนกัน
อันอันนี้รอบรอบชิงใช่ไหมครับ
อันนี้รอบชิงรอบชิง
รอบชิงนะครับ
รอบชิงเอาฟังสัญญาณนะ
เข้าเข้าจุดสตาร์ท
มาถึงกัน
อ้วนอ้วนอ้วน
Three, two, one, go! ไปเลย
จำด่วนจำด่วน
เออ โอเคขอตบขอจะตบมือแก๊งหน่อยเร็วขอตบมือมือแก๊งหน่อย เดี๋ยวคนเดียวแล้วทำไมอ่ะทำไมเราช้าจัง น้ำเข้าตา ในในอวัยวะ เราชอบอะไรมากที่สุด ในอวัยวะอวัยวะ
เจ้าเจ้าอะไรนะ
เอออะไรนะอีกรอบนึงอะไรนะ
เจ้าอะไรนะ
ผมชอบอะไรนะ ผีโอเคงั้น ตะโกนดังๆสามครั้งว่าผมชอบ
ไปไปตะโกนนู่นด้วยตะโกนนู่นด้วยเออ
ตะโกนตะโกนตะโกน เฮ้ยดังกว่านี้อีก อีกทีนึง อีกทีนึง โอเคเอาเอาจะตบมือเอาจะตบมือให้กันหน่อย
โอเคครับผม ครับผม
ไอ้ดูนะไอ้ที่ชอบผีครับ
โอเคครับสำหรับกิจกรรมของเราก็จบลงไปนะครับเดี๋ยวก็จะมาอ่าทำความรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับผมก็ ซาโจโบโจนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ